สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำสำหรับคืนนี้นะคะ ก่อนนอนเราจะมาเปิดข้อความนะคะ จากเขาถึงคุณนะ ข้อความที่เขาอยากบอกแต่เขาไม่ได้พูดไม่ได้บอกนะคะ ในวันนี้ก่อนนอนคืนนี้เขาจะพูดว่าอะไรให้ไพ่เป็นตัวแทนบอกกับคุณแล้วกันนะคะอ่ะเริ่มกันที่สถานการณ์กันเลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอกระต่ายจะเปิดสถานการณ์ก่อนว่าสถานการณ์ในความสัมพันธ์ในวันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงได้บ้างนะคะ ตรงกับคุณหรือเปล่านะคะ ว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงระหว่างคุณกับเขานะคะ ขอดูสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ แม่หมอกระต่ายปิดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ทักมาทางใดทางไหนนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ตอบนะคะ เพราะว่าไม่ <laughs> ไม่ไม่รับดูดวงส่วนตัวในช่วงนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ สถานการณ์ของการปิดจบตายจากกันไปแล้วนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าเราปิดประตูใส่หน้ากันไปแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้ว The relationship is over นะคะ no second chance นะคะ ความสัมพันธ์มันจบลงไปแล้วค่ะ ไม่มีโอกาสที่สอง grow and transform มันต้องอาศัยการเติบโต การเป็นคนใหม่ การไปเจอกันใน chapter ใหม่นะคะ What's dead is dead นะคะ มันจบกันไปแล้ว จบแล้วก็คือจบนะคะ อาจจะเป็นความตั้งใจของใครคนใดคนหนึ่งหรือความรู้สึกก็ได้นะ self indulgent นะคะ self worth and value นะคะ time to heal shadow work self appreciation นะคะ self worth ก็คือรู้คุณค่าของตัวเองเนาะ รู้คุณค่านะคะ ให้คุณค่ากับตัวเอง time to heal นะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ ที่ถึงเวลาในการที่จะเยียวยารักษาตัวเองนะคะ รักในเงาของตัวเองนะคะ ทำงานในเงามืดของตัวเอง self appreciation นะคะ รักตัวเอง อืม ชื่นชม และรู้คุณค่าของตัวเองอ่ะ อืม อาจจะการมาเจอกันในสถานการณ์นี้เนี่ย อาจจะทำให้คุณและเขาเนี่ยได้เรียนรู้สถานการณ์ถึงความสัมพันธ์ที่มีอยู่นะคะ cutting tie moving on receiving what you need progression and arriving นะคะ เหมือนได้ตัดจบนะคะ กับอะไรที่มันเป็นวงจรเดิมๆนะคะ moving on ก็คือ อ่า การ moving move on ไปน่ะ เออ นั่นแหละ receive what you need นะคะ เดี๋ยวก็ได้รับในสิ่งที่คุณต้องการ มันกำลังเกิดขึ้น แล้วก็กำลังจะเข้ามานะคะ อาจจะเป็นชีวิตใหม่นะคะ ความรู้สึกใหม่ๆ คนใหม่ๆ อย่างนี้ก็ได้นะ เออ ในบางคนนะคะ อาจจะมีความรู้สึกแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ย ถ้าเขานะคะ อยากบอกกับคุณได้ เขาอยากบอกอะไรนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์มันจะจบกันไปไม่คุยกันนะคะ ไม่ได้เจอกันแล้วหรืออะไรยังไงเนี่ย เขาจริงๆเราอยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานก่อนนอนคืนนี้กันสักหน่อยนะ ว่าพลังงานคืนนี้ก่อนนอนตัวเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง ตัวคุณรู้สึกกับเขายังไงนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานคุณก่อนคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณค่ะ พลังงานตัวคุณเนี่ย ชัดเจนว่าเป็นคนที่ต้องดูแลตัวเองนะคะ ดูแลครอบครัว เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้นะ เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ ก่อนนอนคืนนี้เนี่ยคุณนึกถึงความรับผิดชอบของตัวเองที่มี หรือคุณกำลังคิดวางแผนนะคะ ในระยะยาว long term goal ของคุณเอง ในช่วงวัยบางคนเนี่ยอาจจะแบบเข้า เข้าสู่ช่วงอายุ สี่สิบห้าสิบ แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะนึกถึงอนาคตของตัวเองมากกว่าในตอนนี้นะคะ เอ่อ แล้วก็เหมือนกับรักษานะคะ สัมพันธภาพ มีเพื่อนก็ดูแลเพื่อนนะคะ คบหา แล้วก็ให้เวลากับเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ อืม คุณดูแลเพื่อนไป ทำกับข้าวไปแบ่งไปทานด้วยกันอะไรอย่างงี้นะคะ ส่วนมากมักจะเป็นเพื่อนที่อยู่ในวง วงวัฏจักรในชีวิตของคุณน่ะ เออ ก่อนนอนคืนนี้อะนะคะ มีเรื่องเซอร์ไพรส์ มีเรื่องอะไรให้ได้ตกอกตกใจนะคะ อาจจะมีพลุมีประทัดอย่างงี้ก็ได้นะ เออ ทำให้คุณตกอกตกใจก็ได้นะ ก่อนนอนคืนนี้นะคะ หรือมีอะไรบางอย่างที่มันแบบคุณอยู่ดีๆก็มันพังทลายลงไป แล้วคุณก็ได้รู้ข่าวอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ หรือว่าคุณจะได้รับข่าวหรือข้อความอะไรที่มันทำให้คุณตกใจจากเพื่อนนะคะ ที่จะติดต่อคุณมาก่อนนอนคืนนี้ก็ได้นะ หรือว่าใครบางคนได้รู้ไปแล้ว หรือมีการเปลี่ยนแปลง transform อะไรบางอย่างนะคะ ที่มันจะจบลงอย่างกระทันหันนะ หรือมีการเซอร์ไพรส์หรืออะไรที่ทำให้คุณตกอกตกใจ คราวนี้ตัวเขาล่ะ เป็นยังไงบ้าง ก่อนนอนคืนนี้พลังงานของเขาเป็นยังไง ขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะ ขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะ คนที่คุณมาถามถึง โอ้ พลังงานของเขานะ เปิดขึ้นมาก็เป็นไพ่ The Devil เลยนะคะ คนคนนี้เนี่ย มีความหลงไหล มีความปรารถนา ในเรื่องของ สิบแปด บวก หรืออะไรก็ได้นะ เขาหลงหมกมุ่นนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างที่เขาวางแผน เขามีการวางแผนก่อนนอนคืนนี้ เขามีแผนอะไรในหัวบางอย่างที่เขากำลังหมกมุ่นอยู่นะคะ แผนของเขาในการที่จะไปให้อะไรบางอย่างกับใครบางคนนะคะ เป็นเรื่องของโอกาส เรื่องของเหรียญเนาะ การให้เวลา การให้เงินก้อน การไปใช้หนี้นะคะ ไม่รู้เหมือนกันเขาจะวางแผนใช้หนี้ใครก็ไม่รู้นะ กับสัญญาที่เขาติดอยู่ก็ได้นะคะ อืม เขาอาจจะมีสัญญาหนี้อะไรบางอย่างที่เขาจะต้องไปโปะหนี้อะให้มันจบนะคะ หรือว่าเขากำลังหมกมุ่นทำอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับการให้โอกาส การขอโอกาส อย่างนี้ก็ได้ เขากำลังวางแผนอยู่ก่อนนอนคืนนี้เหมือนเขามีแผนอะไรบางอย่างนั่นแหละนะ อ่ะ แล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง แล้วข้อความอะไรที่เขาอยากจะบอกวันนี้แต่เขาไม่ได้พูด เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงคะ เขามองเห็นถึงความแตกต่าง ถ้าคุณแตกต่างกัน เขาก็ยังมองเห็นความแตกต่างนั้นอยู่นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่แตกต่างจากเขามากๆนะคะ หรือคุณอยู่ห่างไกลจากเขามากๆ หรือเขาอาจจะส่องคุณในโลกโซเชียลมีเดียก็ได้นะ เพราะไพ่ The World เป็นไพ่ของลักษณะของ อ่า global นะคะ World Wide Web อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะส่องคุณผ่านทางโลกโซเชียลนะคะ โลกอินเทอร์เน็ตอยู่ก็ได้ อืม ความรู้สึกของเขาเหรอ ที่มีต่อคุณก่อนนอนคืนนี้เนี่ย เขาเอ็นดูคุณนะ มองว่าเขาเอ็นดูคุณ แล้วก็อยากขอโทษ เหมือนมีอะไรที่เขาอยากจะบอก หรืออยากจะขอโทษคุณอยู่เหมือนกัน แต่เขาอาจจะไม่กล้านะคะ ความรู้สึกของเขาคือได้แต่เก็บตัว เขามองว่าคุณเป็นเพื่อนคนหนึ่งก็ได้นะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ มีเวลาเขามีอะไรอ่ะ เขาอยากจะเล่าให้ฟัง คุณเป็นเพื่อนที่ดีประมาณนั้นนะคะ อะ ก่อนนอนคืนนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะพูดอยากจะบอกคุณแต่เขาไม่ได้บอก คืออะไร เขาอยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณ ทางเลือก option การ move on มันมีละ มันมีเรื่องของการ การเปิด option การมองหาคนใหม่ หรือเขาอาจจะอยากจะบอกว่าเขาอะพยายามมองหาคนใหม่ๆ พยายามมอง เอ่อ move on ออกไป จากความสัมพันธ์นี้ที่มีกับคุณก็ได้นะ เขา เขาพยายามแล้ว ถ้าความสัมพันธ์นี้มันจบไปแล้วเนี่ย เขาก็พยายามแล้วนะคะ แต่ ความพยายามของเขาเนี่ย มันก็เหมือนกับโดนดึงกลับ โดนดึงกลับเข้ามา หรือเขาอาจจะอยากจะบอกว่ามันเริ่มสมดุลแล้วก็ได้อะ ถ้าพูดแบบแฟร์ๆนะ ก็เหมือนกับว่า เขาเหนื่อยล้ากับความสัมพันธ์นี้ที่เขาพยายามกับคุณน่ะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ความคิดของเขาในการวางแผนของเขาเนี่ย เขามีการวางแผนบางอย่างเหมือนกัน แต่การ take action มันก็ยังไม่ได้เกิดขึ้น แต่พอถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณ เขาก็มองว่าคุณอยู่ห่างไกล คุณแตกต่างกันมากๆ ไม่รู้จะเข้ากันได้หรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย อืม มันทำให้เขาเหนื่อยล้า เขาอยากพักผ่อน แต่พอพูดถึงว่า เขาคิดและรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ เขาก็มองว่ามันเป็นเหมือนกับการเปิด option มันเป็นตัวเลือกทางเลือกกันอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตัดสินใจที่จะลาจากกันแล้วเนี่ย ตัวเขาก็พยายาม move on แหละ แล้วเขาก็เห็นว่าคุณ move on เหมือนกัน เขาพยายามที่จะอยู่กับมันให้ได้อะ เขาจะพยายาม เขาพยายามที่จะอยู่กับมันให้ได้ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณอีก เขาอยากบอกอะไร เขาอยากบอกอะไรกับคุณก่อนนอนคืนนี้ ข้อความอะไรที่เขาอยากบอกกับคุณก่อนนอนคืนนี้ เขาเสียใจนะ เขาเสียดายด้วยนะคะ เขารักคุณ เขารัก คิดถึง แต่เขาไม่พูดอะ เขารัก เขาคิดถึง แต่เขาไม่พูด โอ้ คิดถึงย้ำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้โห คนนี้คนนี้ เขาเสียใจมากนะ เพราะความคิดถึงมันกำลังฆ่าเขา เขาอยากจะบอกว่าเขาคิดถึงคุณ คุณเป็นทั้งเพื่อน เป็นคน เป็นทั้งคนรัก เป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขาสบายใจ เป็นคนที่เขาสนิท เขาอยากกลับมาทำงานในความสัมพันธ์นี้กับคุณอีกครั้งหนึ่งอะ กลับมาได้ไหมประมาณนั้นนะคะ เขาอยากกลับมาค่ะ อืม แล้วเขาจะกลับมาไหมอะ ถามเขาซิว่าเขาอยากจะกลับมาไหม ข้อความอะไรที่เขาอยากจะบอกคุณ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ เขาไม่แน่ใจเลย เพราะว่าคุณนิ่ง คุณนิ่งมากๆ แต่เขาก็ยังมั่นคงกับคุณอยู่ตรงนั้นนะคะ แน่นอน ถ้าคุณเปิดโอกาสให้เขา เขาเข้ามาแน่นอน อืม โอเค สรุปแหละ เขารักคุณ เขายังรักคุณอยู่นะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ ต่อให้มันจบกันลงไปแล้วก็ตามทีเนี่ย คุณเป็นคนเดียวที่ถือ ที่กุมหัวใจเขาเอาไว้ ไพ่เก้าถ้วย แล้วก็เป็นไพ่สิบถ้วยเนี่ย ไม่มีคุณอ่ะ มันไม่เติมเต็ม แต่พอมีคุณแล้วเนี่ย มันเติมเต็ม อยากกลับมาแน่ๆค่ะ อยากกลับมาแน่นอน คิดถึงรัก เสียดาย เสียใจ อยากกลับมาทำงานในความสัมพันธ์ แต่เขาเห็นว่าคุณนิ่งมากๆนะคะ อ่ะ ถ้าคืนนี้ก่อนนอนอยากบอกได้ เขาก็คงอยากบอกว่าเขาอยากกลับมานั่นแหละ เขาคิดถึงนะ นะคะ เอาเราดูข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ข้อความก่อนนอนคืนนี้จากเขาถึงคุณเขาอยากบอกอะไรคะ I know I was a distraction from your pain นะคะ เขารู้ว่าเขาเป็นตัวการที่ทำให้เกิดความเจ็บปวดนี้ขึ้นมานะ เออ I know exactly what I was doing นะคะ เขารู้ว่าเขาทำอะไรที่ผ่านมานะคะ เขารู้ตัวเองดีนั่นแหละนะคะ I'm grateful for the spiritual lesson นะคะ การได้รู้จักคุณหรือว่าความสัมพันธ์นี้ที่ได้ผ่านกันไปเนี่ย มันเป็นเหมือนบทเรียนทางจิตวิญญาณที่ทำให้เขาได้ตระหนักตื่นรู้อะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา เหมือนเขารู้ตัว รู้ตัว รู้ตัว เขารู้ตัวหมดเลยนะ I know I knew I am เหมือนพูดถึงตัวเองชัดเจนว่าตัวเขารู้แล้วนะคะ เขาตื่นรู้แล้ว I know อีกแล้ว <laughs> I know that I crossed the line with you เหมือนเขาเริ่มยอมรับว่าเขาเป็นใครทำอะไรแล้วนะคะ เขาอาจจะเคยล้ำเส้น หรือทำมันเกินไป ตัดสินใจเกินไปอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่สมเหตุสมผลน่ะ ตัวเขารู้ตัวเองแล้วนะคะ อืม I wish แล้วทีเนี้ย เออ เขาเริ่มอยากจะขอแล้วล่ะนะคะ I wish I could share my good news with you นะคะ เขามีข่าวดีที่อยากจะบอกคุณนะ ไม่รู้ว่าข่าวดีอะไรนะคะ แต่ว่ามันเป็นข่าวดีแหละในชีวิตของเขา อาจจะเป็นเรื่องงานนะคะ หรือว่าเรื่องการเงิน หรือเขากำลังจะ end contact อะไรบางอย่างอย่างที่บอกอะมันในแผนของเขาคือเขากำลังหมกมุ่น หรือมันมีสัญญาอะไรบางอย่างที่เขากำลังจะปิดจบได้นะคะ นั่นอาจจะเป็นข่าวดีสำหรับเขาก็ได้นะอะมาดูข้อความกันเพิ่มเติมอีก ถ้าเขาพูดได้ก่อนนอนคืนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ I look for you everywhere เขามองหาคุณในทุกที่แหละ Sometimes I stay awake thinking about you นะคะ บางครั้งเขาก็ตื่นขึ้นมากลางดึกดื่นนะคะ แล้วก็คิดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ I remember every detail of that day นะคะ เขาจำ detail ทุกอย่างได้ จำรายละเอียดทุกๆอย่างในวันนั้นได้นะคะ I bury myself in work to forget you นะคะ เขาทำงานหนักเพื่อที่จะลืมคุณให้ได้เลย เขาเหนื่อยนะ เขาเหนื่อยเสียใจนะคะ เขาอ่อนล้า I just being near you เอ่อ just being near you is intoxicating นะคะ อยู่กับคุณแล้วมันสบายใจนะคะ มันไม่มีเรื่องให้ต้องเครียดให้ต้องปวดหัว You don't know how hard it was to let you go นะคะ คุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่ปล่อยคุณไปนะคะ I'm starting to understand our connection เขาเข้าใจแล้วค่ะ เขาเข้าใจในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาแล้ว มันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มีเรื่องของการเข้าใจจิตวิญญาณลางสังหรณ์อะไรอย่างเงี้ย เออ มัน มันมี มัน คุณทำให้เขาตื่นรู้หรือเชื่อในเรื่องนี้ก็ได้นะ เออ จากที่เขาไม่เคยเชื่อมาก่อนอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลคือข้อความจากเขาถึงคุณก่อนนอนคืนนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย